ผมไม่อยากไปครับ
ใครเขาถามความเห็นแกเหรอ ถ้าเป็นไปได้นะ ไปแล้วไปรับเลยไม่ต้องกลับมา
บ้านป่าหายากไหมวะ
ใครมายืนอยู่หน้าบ้านอ่ะ
ช่วยด้วย
นายจะให้คนแปลกหน้ามานอนในบ้านจริงเหรอ
ใช่ แต่แค่ชั่วคราวนะ
พวกแกเป็นใคร ที่นี่ที่ไหน
จะไปจริงๆเหรอชื่อตัวเองก็ยังไม่รู้เลย
ไม่รู้แต่ต้องไป
ขอให้ปลอดภัยนะ เอ้า เฮ้ยจะไปไหนแล้วนั่นน่ะ
ฉันจะอยู่ที่นี่
สองคนนี้เป็นพี่น้องกันเหรอ
<laughs> พี่น้องกัน
ขำเลย ตอบไปดิ
อ๋อ ไม่ได้เป็นพี่น้องกันจ้าเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ ก็ว่าแล้วหน้าไม่เห็นเหมือนกันสักนิด แล้วถ้าไม่ใช่พี่น้องแล้วนายเป็นอะไรกันอะ
อ๋อคืออย่างนี้ไอเด็กกรุงเทพเอ้ย คุณแดนดนัยเนี่ยเขาเป็นลูกชายของเจ้านายเก่าพ่อฉันเอง จ้ะ
ลูกเจ้านายพ่อเหรอ
อืมใช่เลยเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยพ่อฉันนะทำงานอยู่กับพ่อของแดนเขา
ไม่เข้าใจอ่ะ เป็นลูกเจ้านายพ่อ แล้วมาทำอะไรที่นี่
อ๋อคือแดนเนี่ยเขาปิดเทอมเขาก็เลยมาเที่ยวเล่นที่บ้านฉันน่ะอืม
บ้านนายมีที่ให้เที่ยวด้วยเหรอ
โอ้โหเยอะแยะไปเดี๋ยววันหลังเนี่ยจะชวนทั้งสองคนเนี่ยไปเที่ยว อืมมีเยอะแยะมากเลยนะ
แล้วนี่คิดจะมาอยู่บ้านคนอื่นนานแค่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ยังไม่ได้คิด
เฮ้ย แล้วจู่ๆมาอยู่บ้านคนอื่นแบบนี้เนี่ยนะ
เจ้าของบ้านยังไม่ว่าอะไรเลย
มารยาท
ไม่ได้ถามนายสักหน่อย
<laughs> อย่าเพิ่งยอกกันอย่าเพิ่งยอกกันอย่าเพิ่งยอกกันยอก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  <laughs> จริงๆแล้วบ้านเนี้ยจะอยู่ยังไงก็อยู่ไปเถอะอยู่นานเท่าไหร่ก็ได้จ้าตามสบาย ยอก
พ่อนายไม่ว่าไง
เออว่ะ จริงด้วย
ทำไมอ่ะ
คือถ้าพ่อฉันรู้ว่าเธอเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ เขาคงไม่ให้เธออยู่บ้านนี้แน่เลย ตายแล้ว จะทำยังไงดีแล้วเนี่ยแดน ช่วยคิดหน่อยดิเพื่อน ว่าจะทำไง ให้เธอคนนี้เขาได้อยู่ที่นี่อ่ะช่วยคิดหน่อยนะเพื่อนนะเพื่อน ช่วยหน่อยนะเพื่อนนะรับปากนะโอเคไหมเนี่ยนวดให้เลยเนี่ยนะโอเคไหม นะแดนนะ
ทำอะไรอ่ะ
<laughs> อ๋อก็กำลังนวดให้คุณแดนเขาอ้าวพ่อกลับมาแล้วเหรอพ่อโอ้โหกอดพ่อที <laughs> ไปรอบนี้ได้อะไรมาบ้างพ่อ
อ้อนเป็นลูกหมาเลยนะเราอ่ะเอาไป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 ไก่ไก่
โอ้ยพ่อ ใก ล้โอ้ย
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดี อยู่ที่นี่เองอ่ะ
ให้อายุยืนเป็นหมื่นเป็นพันนี่ถ้าอายุสั้นให้พันขึ้นไป ให้อายุยืนเป็นหมื่นเป็นร้อยถ้าอายุน้อยขอให้ร้อยขึ้นไป
อยากได้ไดร์เป่าผม บอกว่าอยากได้ไดร์เป่าผมได้ยินปะเนี่ย
ฮะ อ๋ออยากได้ไดร์เป่าผมได้จ้ะได้จ้ะเดี๋ยวฉันไปหาของเก่าๆของแม่มาให้นะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
เล่นอะไรอ่ะ
เกม
ก็รู้แล้วว่าเล่นเกม เกมอะไรล่ะ
เฮ้ย เอาไปไหน เอาคืนมา โอ้ย
เกมแข่งรถนี่ ไม่เห็นน่าสนุกเลย ทำไมไม่เล่นพวกเกมออนไลน์
เธอนี่ก็แปลกนะ รู้จักทุกอย่าง จำได้ทุกเรื่อง แต่ดันจำเรื่องตัวเองไม่ได้
หมายถึงอะไร
ก็รู้จักมือถือ รู้จักเกมออนไลน์ ถามถึงไดร์เป่าผม แต่ก็จำชื่อตัวเองไม่ได้ เธอว่ามันไม่แปลกหรอ
แปลกยังไง ก็ฉันจำไม่ได้จริงๆ
คงทำมาบ่อยแล้วแหละ
ทำอะไร
ก็เที่ยวหลอกชาวบ้านแถวนี้ไง นี่ก็คงรอให้ตะวันมันตายใจ แล้วก็คงขโมยของมันหมดบ้านเลยว่างั้น
ดูหนังมากไปปะ
ใช่สิ เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีอะเนาะ
จะพูดอะไรก็พูดไปเถอะนะ ยังไงฉันก็ได้อยู่ที่นี่ละ
จะอยู่ก็อยู่ไป แต่เราขอบอกไว้ก่อนเลยนะ เราไม่ได้ใจดีเหมือนไอ้ตะวัน แล้วก็ อย่ามาล้ำเส้นกันให้มากนะ
ไดเป่าผมมาแล้วจ้า <laughs> นี่จ้าไดเป่าผมของแม่ไม่รู้ใช้ได้ไหมนะแต่ลองเป่าๆดูเดี๋ยวจะได้รีบนอนกัน
นอนกัน ใครนอน
อ้าวก็นี่ไงปูที่นอนเอาไว้ให้เธอก็นอนตรงนี้ได้เลยสบายสบาย
น่าสบายจัง
<laughs> เป็นผู้หญิงอะไม่ต้องเกรงใจนอนตรงกลางได้เลยนี่พี่จะได้ไม่ลอกเดี๋ยวตะวันนอนตรงนี้นะ
ไม่เอาอ่ะ เคยบอกไปแล้วว่า ไม่ชอบนอนพื้น
อ้าว แล้วจะไปนอนที่ไหนล่ะ
นอนไหนดีนะ นอนนี่แล้วกัน
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ตรงนั้นน่ะนอนไม่ได้ตรงนั้นน่ะที่ของคุณแดนดนัยคนที่เขาเกิดวันที่5 สิงหาเขานอนไปแย่งเขานอนไม่ได้หรอก
นี่ คิดว่าฉันจะนอนตรงนี้จริงๆเหรอ บ้าไปปะ คิดว่าฉันจะนอนกับผู้ชายสองคนหรือไง คิดซะบ้างสิ ฮะ
อ้าว แล้วถ้าไม่นอนตรงนี้จะไปนอนตรงไหนล่ะ
แคร่ก็มี โซฟาก็มี ก็ถ้าไม่เรื่องมากอ่ะจะนอนตรงไหนก็นอนได้ เอาไปสิ ไปนอน แล้วไปปิดไฟด้วยจะนอนแล้ว เอายังไม่ไปอีก บอกให้ไปไง บอกให้ลงไป จะนอน
นอนตรงนี้ไหมพี่ไม่ลอกนะ เอ้า เป็นผู้หญิงไม่กลัวพี่ด้วยแปลกจัง เรายังกลัวพี่เลย
ตะวัน คนนี้ใครอ่ะ
เพื่อนอยู่ห้องเดียวกันพ่ออยู่โรงเรียนเดียวกัน
แล้วเขามาทำอะไรให้นี่อ่ะ
อ๋อพอดีมาช่วยกันทำรายงานช่วงปิดเทอมกัน3 คนนะจ๊ะพ่อเอ้ย ไม่ใช่แดนอยู่คนละโรงเรียนกันก็เลยมาอยู่ให้กำลังใจนะจ๊ะพ่อเนี่ย
มันใช่เหรอลูก
ใช่สิพ่อและอีกอย่างหนึงนะพ่ออาจจะอยู่นานหน่อยนะพ่อเพราะว่าแม่เขาว่าไปทำงานต่างจังหวัดแล้วไปทีนึงก็ไป6 เดือน7 เดือนนะผู้หญิงเอวบางร่างน้อยอย่างเงี้ยเนี่ยอยู่คนเดียวอันตรายพ่อ
พ่อถามจริงๆนะ ทำไมถึงอยากช่วยคนอื่นนะ
อ๋อ ก็เราเป็นคนเหมือนกันนะพ่อ มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันนะพ่อ
ผลรอบนี้ไปถึงไหนแล้ว
นี่เป็นรายแรก ที่รอดผ่านระยะที่ 4 มาได้ครับ
แต่ก็ยังไม่สำเร็จใช่ไหม
คือทางทีมแพทย์เขาบอกว่าจำเป็นต้องผ่าสมองเพื่อศึกษา
นี่ก็ต้องมีการตายกันอีกแล้วเลย
แต่ถ้าหากว่าเรายอมชะลอลงบ้างเพื่อให้ศึกษาผลกระทบให้เรียบร้อยก่อน ก็คงไม่ต้องตาย
ไม่ชะลอ
คุณกลัวว่าภรรยาคุณจะรอไม่ได้เหรอ
อะไรที่ผมต้องการนะ ผมจะต้องได้มัน
เอ้าพ่อ ทำไมวันนี้ตื่นเช้าจังพ่อ นั่นเพิ่งตี 4เองนะพ่อปกติพ่อตื่นตี 5นะ
ยังไม่ตื่นพอลุกขึ้นมาเยี่ยว
อ๋อ
แล้วเราอ่ะ ตื่นมาทำไมแต่เช้าเนี่ยธรรมดาตื่นสายไม่ใช่เหรอ
อ๋อ เอาผ้าห่มมาให้เขาอะจ้ะพ่อเห็นว่าเขาหนาว <laughs> สวยนะพ่อ
คนเนี้ยเหรอ
ใช่ถ้าได้แต่งงานนะพ่อขอหน้าตาอย่างนี้ นิสัยอย่างนี้เลยนะพ่อ
ชอบเขาเหรอเราอ่ะ
บ้า ไม่ได้ชอบพ่อ วันนี้อากาศร้อนจังเลยนะพ่อ ร้อน
ไหวไหม
<laughs> ไหวพ่อเออแต่ตะวันขอไปนอนก่อนนะพ่อเจอกันตอนเช้า เจอกันนะคนสวย
จะไปไหน
อ๋อ <laughs> เออใช่ห้องตะวันอยู่นี่เจอกันตอนเช้านะพ่อ
ออกไปจับปลาแต่เช้าทุกวันเลยไหมวะ
อย่าเล่นแรงดิพี่โอ้ยโอ้โห พี่หนาวครับ โอ้ยโอ้ย พี่เล่นแรงจังเลยเนี่ยเป็นผู้หญิงจะไปเล่น อ้าว ไอเด็กกรุงเทพตื่นแล้วเหรอวะ มาช่วยกันจับปลาเร็ว
ก็จับไปกันเองดิ
เด็กกรุงเทพ วันนี้ตื่นเช้าจังเลยเนี่ย น่ารักเนาะ โคตรน่ารักเลยอะ
อะไรขนาดนั้นนะ
แกไม่คิดว่าพี่เขาอะน่ารักบ้างไงวะ
งานอะ
โห รสนิยมของคนกรุงเทพเนี่ย ตกต่ำสุดๆพี่เขาน่ารักขนาดนั้นบอกไม่น่ารักได้ยังไง บ้าจริงๆ
เออบ้า เป็นบ้าไงโอเคปะ
น่ารักขนาดเนี้ยแม่ตั้งชื่อว่านางฟ้าปะวะ เออ แดน พี่เขายังไม่มีชื่อเลยอ่ะ พี่เขาจำชื่อไม่ได้เลย
แล้วนายชอบเขาไปทางที่ยังไม่รู้ชื่อนะ
แดน ตั้งชื่อให้หน่อยดิวะ ข้อน่ารักน่ารักเลยนะเว้ยให้สมกับความสวย
แล้วทำไมไม่ตั้งเองอ่ะ
เอาแกเป็นคนกรุงเทพน่าจะตั้งชื่อได้ดีกว่าฉันนะข้อน่ารักน่ารักเลยนะ นะเพื่อน
เป็ด
เป็ด เฮ้ย เป็ดเหรอ น่ารักมากเลยนะชื่อเนี้ย ตั้งชื่อว่าเป็ดทำไมถึงตั้งชื่อว่าเป็ดวะ
ก็พูดมากอ่ะ น่ารำคาญ แถมก็ถ่ายไม่เป็นที่เหมือนกับเป็ดอ่ะ
เธอ ไอแดนน่ะมันตั้งชื่อเธอให้ว่าชื่อเป็ด
โอเค
<laughs> เป็ด
อะไร วะ ไปแล้ว